สวัสดีจ้ะเด็กๆ ดูสิว่าวันนี้พี่ยีราฟมีขนมอะไรมาด้วย ว้าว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 ขนมอะไรกันเอ่ย
ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ รสชาติเป็นอย่างไรนะ
รสหวานหวาน
เอ๊ะ หวานเหมือนกับอะไรนะ
หวานเหมือนกับน้ำตาลเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วสีเป็นยังไงคะเด็กๆ
มีสีสวยมากเลยค่ะ
ว้าว ใช่แล้วค่ะ ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม มีรสหวาน เพราะมีส่วนผสมของน้ำตาล และมีสีสวยๆ เพราะมีสีผสมอาหารนั่นเอง ต่อไป พี่ยีราฟจะพาเด็กๆ ไปทดลองเกี่ยวกับการละลาย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ยีราฟจะวางช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ในภาชนะที่เตรียมไว้ ในลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วถ้าพี่ยีราฟเทน้ำใส่ลงไปจะเกิดอะไรขึ้น เด็กๆลองสังเกตไปพร้อมๆกับพี่ยีราฟนะคะ เด็กๆเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม เปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
โอ้โห ทำไมมีสีสวยๆ ออกมาจากช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยคะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าใน เอ็ม แอนด์ เอ็ม มีสารที่เป็นสีผสมอาหารเคลือบอยู่รอบๆของช็อกโกแลต เมื่อโดนน้ำก็จะละลายออกมาเป็นสีสวยๆนั่นเองเด็กๆลองชวนคุณพ่อคุณแม่ไปทำการทดลองกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย